มาจ้ะพี่น้องมันหมานจ้ามาปลาเก่า เห็ดเพิงหวาน โอ้ยมางามแท้ อือหือ ค่อยๆเก็บเพิ่น นี่ที่ล่ะ ออนซ่อน เว้นเพิ่นไว้สองอาทิตย์ เพิ่นกำลังอันนี้เลยนี่ กำลังดอกอ่อนๆ โอ้ยหนอนพี่น้อง หม่องเหลืองๆเพิ่นเนาะเอาออกจ้ะ เห็ดเผิ่งหวานกำลังออก ป่าประเทศเอสโตเนียเด้อจ้ะพี่น้อง อืม อืม ป๊าดดอกนี่มางามแท้ บุ้ย ดังบุเลย ป๊าดพี่น้องเอ้ย อะออกไปเจ้า ป๊าดเบิ่งที่ล่ะ งามเนาะ อืม ตัดขา อือหือ มางามแท้โอ้ยุง ยุงกับพ่อยุง โอ้มาบ่ผิดหวังเด้อรอบรอบนี้มาสองคนผัวเมียจ้ะ แต่ว่าผัวหัก บ่เคยเข้ามาในป่ากับเมียดอก อ่ะเดี๋ยวค่อยไปปัดอีกเทื่อนึงอยู่บ้าน มันซุ่มฝนกำลังตกมื้อเช้านี่แท้ๆเลยจ้ะ งามแฮงนั่นน่ะ ไปต่อ โอ้ยุงก็หลายหลายพี่น้อง อืมกำลังงาม เห็ดเหลืองกำลังออกเด้อนี่เบิ่ง อันลูกเพิ่นหน่อยๆปิดเพิ่นไว้ ออกอยู่ข้างทางนี่เด้พี่น้อง เดี๋ยวค่อยเก็บดอกนี้แล้วสิให้เบิ่ง แล้วค่อยเก็บข้างทางอีหลี แนมมาก็เห็นเลย งามเนาะ นี่ข้างทางอีหลีจ้ะ นี่ รถคอยจอดอยู่หัน ยุงก็หลายคัก เก็บเห็ดก็บ่ม่วนคันยุงต้อมหน้าต้อมหลังอยู่ เห็ดกำลังเริ่มออกออกแบบห่างๆเนาะ แต่ก็ออกดอกใหญ่มันก็เลยแนมเห็นง่ายนะจ๊ะ ป๊าด นี่เพิ่นเกิดเป็นฝูงบางๆ อื้อ ป๊าด ดอก ดอกกำลังงาม กำลังพ่ออันนี้เลยพี่น้องเอ้ย จะมันงามคัก มาบ่เสียเที่ยวเลย รอบนี้ พุ่น อยู่ทางในพุ่นอีก เดี๋ยวค่อยมุดก่อน อืม กล่องเขามานำก็บ่ได้ดอกพี่น้อง โอ้ย คักมุดแน่ นี่ เพิ่นอยู่ โอ้ เสียงอิหยัง ก็บ่ได้ไกลจากทางรถดอกพี่น้อง ได้ยินเสียงรถบ่ ดอกก็งามคัก เห็นน่ะ ยุงก็ตอมหัววึงๆอยู่พี่น้องเอ้ย ทั้งกัดหน้าทั้งกัดคิ้ว อืม ยุงหลายฝนตกใหม่ๆอะนะ ดอกน้อย โอ้ย งาม นี่แล้ว ในตลาดตอนนี้ บ่แม่นกิโลละ เจ็ดแปดยูโร หรือเท่าไหร่ข้อยก็จื่อบ่ได้ งามเนาะ มองหันอีกจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ ถนน หาอยู่ใกล้ๆถนนนี่เองได้ บ่ได้หาออกไกลดอกจ้ะ ย้านหลงป่าเนาะ โอ้ย จะแม่นฝรั่งมาตัดเห็ดถิ่มแม่เบิ่ง มันก็ยังอ่อนเด้นี่ บ่ได้ว่า พี่น้อง นี่ตัดใหม่ๆเลยย่างไปวังหันเลยนี่ เบิ่งเพิ่นมาตัดเห็ดคอลอแคแลไว้ โอ้ย เพิ่นก็สิเอาไปเสียบไม้ย่างเด้พี่น้อง ข้อยสิป่นแหม จั่งใดจั่งเฮ็ดแนวนั้น โอ้ กูเงิดฝรั่งเด้บัดนี้ มาจ้ะพี่น้อง ในเมื่อเพิ่นบ่เอาเนาะ <laughs> เฮาก็มาเก็บเอาดีกว่า ฝรั่งเพิ่นบ่เอาจ้ะพี่น้อง <laughs> ดอกใหญ่ๆจั่งซี้ อืม ก็ยังว่าสิเอาไปย่าง อย่าว่าให้ข้อยเด้อจ้า ผู้ใดบ่เอาก็ได้ ขอปาดขาแบบเลิกๆ เพราะว่าเพิ่นมีหนอนเนาะ นี่ งามยังแข็ง อืม พุ่นอีกสามดอกติดกันเลย บ่ฮู้จักของแซ่บ ฝรั่งเอ้ยฝรั่ง ถากออกไปก่อน เกาะน้ำไหมน้ำมือถากกะเลย ตัดขายาวๆเลยจ้ะ การที่เฮามาไกลเนาะ เฮาบ่ได้เห็ดอันนึง เฮาเห็นเห็ดอันนึงเฮาก็เอาล่ะพี่น้อง เพราะว่าเห็ดนี่เอาไปย่างแล้วมันหอม หอมแฮง โอ้ยเพิ่นฝ่าวเบิดเลย พุ่นเต็มคุล่ะ ดอกนี้เพิ่นเฒ่าละบ่เอาเพิ่นดอกจ้ะ โอ้ยสิเอาดอกนี่ดอก ฟาวแล้ว ตัดออก หลายๆถ้าเพิ่นฟาว อ๋ออันนี้เห็ดเขาไข่พี่น้องฝนตกใส่เพิ่น เพิ่นแล้ว สีจืดเนาะ เห็ดเขาไข่ แต่ปกติปกติเพิ่นจะเป็นสีเขียวเด้ ทีนี้น้ำ น้ำฝนอันนี้เพิ่นเนาะ จ้ะ โอ้ นี่ก็เห็ดเขาไข่อีกดอกจ้ะพี่น้องเอาไปป่น เฒ่าแล้ว อยากเอาไปย่าง ป่นแซ่บ โอ้ย ดอก โอ้ยยุงหลายแฮง